สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มือสันวันดีครับล้างรถขาหมู เปิดประทุนพี่น้อง พร้อมสี ล้างเก็บสี ให้กลับมาใหม่เยี่ยมอ่องเหมือนเดิมครับตอนนี้มาน้ำไปอยู่ ยังม่ได้คัด ถอดฝากระโปรงออกนะครับผม นี่ครับ สายมกสายมก เมืองพี่น้อง สายมกเอา ฝากระโปรงมันบังไว้ครับแต่กี้แต่ก่อน นี่ครับ ชุดเทอร์โบสร้างป้อม กับ ข้อไทเท่อย่างดีพี่น้อง สุดไทเท่นะครับจบไปที่ ร่วมกองกับ30,000น้อยๆนะครับ สร้างกะมาต่อเติมบานให้ครับ นี่ผมให้เพิ่นมาต่อล้างบานให้ ออกมาอีกครับ แดดซอง ตอนนี้มาน้ำไว้ครับ ว่าสิถ่ายรูปปกคือบ่ได้เนาะ มาถ่ายดอก ฝากระโปรงก็ล่อเคาะครับเคาะแล้วก็สิ เอากระดาษทรายรูปจักหน่อย เห็นเป็นตะเมิงกว่าเก่า ใบพัน มาบินเพิ่นพี่น้องมาบิน เก็บไว้เป็นอะไร ใส่พันยกหล่อง นะครับรอกอสติกเกอร์เอาออกเบิดครับ สิติดใหม่ครับม้วนนี้ก็บ่ได้พ่นนะพี่น้องสิ ใส่น้ำยาคัดเอา คืออย่างม้วนบุบนี่ก็สิเคาะมันเป็นตะเมิงจักหน่อยครับ ก็สิกระดาษทรายคัดบ่โปสีนะครับ คัดแล้วก็พ่น ทับไปเลยครับทับในม้วนมันบาด เพราะว่าเคาะขึ้นมาโอ้ เสียดาย ที่เกิดกันสร้างเข้าไปนะครับ M95กับคูโบต้าเฮา M95ก็สุดละ700มาครับคูโบต้าก็สุดละ400ตกไป พันน้อยๆครับ ติ๊กเกอร์ ครับมก สายมกเครื่องยังใหม่ครับ ไม่มีปัญหายังพี่น้องความร้อนบ่มีครับ นี่ครับสีก็บ่ลอก กะปีกว่าแล้วนะครับใส่มาบ่มีปัญหาหยังครับผม แรงเหมือนเดิม แบตก็ได้เปลี่ยนใหม่ นี่ครับ พาไปเบิ่งกุกเพิ่นก่อน โอ้กุกได้หมูมาละ คานะบ่ เซ่นะหมู โอ้ย สิได้หมู ย่าง ใส่หมู
พูดนี่
หมูอยู่ในครัวครับ เมืองโลกสีให้แม่ก่อนเอาคลิปสั้นๆพี่น้อง รอชมตอนต่อไปครับ รถอัดเฟืองเขาก็มาจอดไปด้านพี่นะครับลงรถเต็มทั้งบน ด้านพี่ก็เฮือนผมเหมือนกันครับสองหลัง ในรั้วเดียวกัน ครับ รอชมอีพีหน้าพี่น้องเดี๋ยว ตอนนี้ฟ้ากระโปรงสิมาถ่ายมันครับรถเข้ากับสีล่างเก็บรายละเอียดคัดแว็กนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็งานคือสิเบิดอะไรพี่น้องถ้ามีก็ยัง สิไปครับแต่ว่าช่วงนี้ขอหยุดเฮ็ดฝากระโปรงรถก่อนนะครับ ห่างมาโดนนะครับแต่บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ เพราะว่าอันก็พอได้ออกอยู่ เกือบชั่วอาทิตย์อยู่นะพี่น้องงาน คันสิเฮ็ดก็ช่วงบางหันก็บ่มีเวลานะครับ แต่พอมีงานมาเรื่อยๆมื้อนี้ก็ได้หมูหน่อยมาตัวหนึงครับหมูหน่อยเจ้าของให้เพิ่นแถมให้งาน25,000นะครับ ก็เลยให้อ้ายสายมาเฮ็ดให้กิน กับสร้างเพิ่นนี่นะครับกินน้ำกันมื้อนี้ เอาไว้พอๆกันไหมพี่นะพี่น้องสวัสดีครับ โอ้หันเบิดโต หมูหน่อยตาขี แถมงานดันถึกใจแถมหมูหน่อยว่าซั่น แม่นบ่ จัดไปกุก แหงนู่นผู้ดิน เปิดเอ็มแม่
โทษเหรอมารับ
มานอนบ่ มาพี่น้องกินน้ำกันครับ ใส่แจ่วซีฟู้ดจักหน่อยเนี่ยเอ้ยสุดยอด
ไม่แล้วบ่
แบ่งเวลาอยู่ไว้โจ
บ่ได้แบ่งแล้ว
บ่ได้แบ่งเลย
โอ้ไม่แล้ว
เอ้ย สุดจัดครับ พี่น้อง โอ้ล้างรถต่อกันดอก สามหมูสุก